รถก็จะต้องอยู่ข้างหลังแล้วก็ให้ญาติโยมนี่เดินมา ไม่มีรถกอล์ฟไม่มีรถอะไรให้เช่านั่งหรอกเพราะว่าทำไมมัน เพราะว่ามันมันนี่ ไปไปไปเข้าห้องน้ำอยู่ข้างนอกแล้วก็ค่อยเดินมา เขาให้เหตุผลว่าเขาจะเขาจะบูชาด้วยความยิ่งใหญ่ ญาติโยมคนไหนที่จะมาไหว้พระสวดมนต์ก็เอา ไม่ว่ากัน อยากจะมาตั้งความปรารถนา คือไอ้เรื่องเรื่องของเรื่องก็คือมีอยู่ว่าถ้ามันสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วเนี่ยหลวงพ่อก็จะเขียนประวัติให้ละเอียด
สาธุครับ
จะเขียนให้ละเอียดเลยแหละเป็นเล่มขึ้นมาเลยแหละ ตั้งแต่ตั้งแต่เมืองพญาคอมกับเมืองพญาธรรม
ครับ
คือมันมีเรื่องอยู่บางเรื่องที่หลวงพ่อไม่ได้อธิบายว่า
สั้นๆก็ได้ครับหลวงพ่อ
เมืองทำไมเมืองเนี่ยตั้งแต่เนี่ยตั้งแต่ไอ้ ตั้งแต่ปราสาทตั้งแต่ตามันโตตามันทมเนี่ยไปถึงเชียงใหม่อ่ะ ในประเทศไทยอันนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเมืองพญาธรรม
เมืองพญาธรรม
เมืองพญาธรรมนี้นี่เมืองหลวงของเขาจริงๆเนี่ย เขาอยู่นครสวรรค์
ครับ
เมืองเมืองเมืองของเขาอ่ะ แต่ทีนี้เมืองเสียมเมืองเมืองเสียมเรียบเนี่ย เขาเรียกว่าเมืองพญาขอม
ครับ
เมืองพญาขอมนะ แต่ทีนี้ปรากฏขึ้นมาว่าเมืองสองเมืองเนี่ย คือเมืองพญาขอมเนี่ยมีฤาษีเนี่ย เขาเรียกว่าเป็นพี่เลี้ยงเป็นอาจารย์
ครับ
แต่เมืองพญาธรรมนี้เนี่ย เขาเรียกว่ามีพระอินทร์เนี่ยเป็นพี่เลี้ยงเป็นเขาเรียกเป็นครู แต่ก็เป็นเป็นเทวดาชั้นผู้ใหญ่อะ
ครับ
แต่ที่นี่วิชาอาคมจริงๆเนี่ยฤาษีท่านจะเก่ง แต่พญาธรรมนี่เป็นคนมีบุญ แต่ว่ามีแก้ววิเศษมีแก้ววิเศษลงมาจากสวรรค์น่ะเขามาเขามามอบให้อ่ะ มามอบให้เมืองพญาธรรมเอาไว้ เขาเรียกว่าแก้วสารพัดนึกอ่ะ
ครับ
เออ ทีนี้ก็เมืองเขานี่เมืองพญาธรรมนี่ก็อุดมสมบูรณ์เนี่ย เป็นคนถือศีลถือธรรมอยู่ แต่ว่ามันมีวันหนึ่งมันมีอยู่วันหนึ่ง พญาขอมนี้นี่มีลูกชาย แต่ทีนี้วันนั้นเนี่ยเขาบอกว่าช่วงนั้นเนี่ย คือลูกลูกชายของพญาขอมเนี่ยเขาเป็นหนุ่มเลย พอเขาเป็นหนุ่มขึ้นมาก็อยากจะหาภรรยาเนี่ย แต่ทีนี้เขาก็บอกว่าเลือกทั้งเมืองแล้วมันไม่มีมันไม่มีใครถูกใจ ก็เลยได้ข่าวว่ามีลูกสาวของเมืองพญาธรรมเนี่ยเขาเรียกเมืองใกล้เคียง ชื่อว่าเมืองพญาธรรม มีมีมีลูกสาวอยู่คนหนึ่ง เขาเรียกว่า งามมันดังเหมือนดังเทพธิดา จำแรงมาจากสวงสวรรค์ ทีนี้จากนั้นเป็นต้นมาข่าวก็ลือออกไปหาเมืองพญาขอม พญาขอมนี่ก็เลยส่งคนไปไปดู ว่ามันงามจริงไหมสมคำล่ำลือหรือเปล่า ก็ปรากฏขึ้นมาว่าถูกต้องตามลักษณะทุกประการ ไม่ว่าจะเล็บไม่ว่าจะอะไรต่างๆฟงฟันต่างๆผมต่างๆสวดทรงต่างๆสวยงามหมด ทีนี้ก็เลยทำให้พญาขอมเนี่ยอยากจะได้ผู้หญิงคนนี้ มาเป็นไอ้เขาเรียกภรรยาลูกชาย ก็เลยส่งทูตเนี่ยไปเจรจา แต่ทีนี้ ทางนู้นพอแต่ไปเจรจาเสร็จปั๊บทางนู้นก็ไม่ก็ก็ไม่ก็ไม่ได้ค้านเด้ แต่ค่าสินสอดนี้นี่ไม่นับก็คือหมายความว่าไม่ คือไม่บอกว่าจะเอาขนาดไหน ทีนี้จากนั้นเป็นต้นมาก็พญาขอมนี่เขาก็เป็นคนที่ร่ำรวยอยู่แล้วเพชรนินจินนาบ้านเขามาก เขาก็เลยจัดส่งเครื่องบรรณาการคือค่าสินสอดเนี่ย เขาบอกว่าค้นไปสามเดือน
โอ้ เยอะมาก
เออสามเดือนนี่มันเยอะมากขนาดไหนแต่ว่า มันไอ้สามเดือนนี่มันก็คงจะคงจะไม่ค่อยมากแค่นั้นหรอก เพราะอะไรก็มันขนจากเมืองเสียมเรียบไปนครสวรรค์ถามว่ามันไกลหรือไม่ไกล ช้างจะกี่ตัวม้ากี่ตัวงัวกี่ตัว เออแล้วก็ไอ้เครื่องเสื้อผ้าอะไรต่างๆบรรณาการจะกี่อย่างเพชรนินจินดาอีก ขนกันไป ก็น่าจะได้คนละเที่ยวสองเที่ยวแหละใช่ไหม
ขอรับ
ก็เพราะมันขนไปแต่เขาจริงบอกว่าขนกันไปสามเดือนน่ะ เออเข้าไปสามเดือนน่ะ พอขนไปสามเดือนขึ้นมาเนี่ยเขาบอกว่า สถานที่เอาเอาอย่างนี้กันเอาอย่างนี้ให้ฟังก็แล้วแก เมืองเสียมไอเขาเรียกว่าเมืองพญาธรรมจริงๆเนี่ย เขาจะอยู่ในตัวนครสวรรค์ แต่ว่าไอ้ปากแม่น้ำโพนะไอ้แถวๆนั่นแหละอ่าแต่งนั้นแหละ แต่แถวนั้นแหละเป็นเมืองนครสวรรค์ แต่เขาบอกว่าขบวนสินสอดนี้เนี่ย มันจะอยู่มันจะมันจะอยู่ทั้งว่ามันมากหรือไม่มากไอ้บึงบรเพชรนั่นนะ เออไอ้บึงตรงนั้นน่ะไอ้ที่มันใหญ่ๆไอ้บึงนครสวรรค์นั่นน่ะ
ขอรับ
อ่า ถามว่านั่นแหละมันเป็นที่จอดรถจอดเกวียนแล้วก็จอดเครื่องบรรณาการไอ้เมืองของกษัตริย์เจ้าเมืองเขาก็อยู่แถวๆตรงนั้นแหละอืม เขาว่าเป็นฮวงจุ้ยที่ดี ทีนี้หลังจากที่เจ้าเมืองทั้งสองเนี่ยมีความเห็นชอบตรงกันแล้วก็หาฤกษ์ยามแล้วก็แต่งกันแล้วนะนะก็เลย ก็เลยมั่นหมายกันแล้วก็แต่งแล้วก็จะรับเข้ามา ก็ปรากฏขึ้นมาว่า คือเมื่อพญาธรรมเนี่ย ด้วยความด้วยความที่ว่า คืออยากจะเขาบอกว่าไอ้ เป็นคนที่ใจกว้างเป็นคนใจบุญเถอะ อ้าวเมื่อเห็นค่าสินสอดใหญ่โตมโหฬารขนาดนี้เนี่ย เขาเรียกว่าท่านก็ใจปั้มขึ้นกันนะ โดยการไปโดยการขึ้นไปเอาลูกแก้ววิเศษที่สวรรค์ประทานให้เนี่ยมอบมอบให้ลูกสาวก็ลูกเขยไป
ครับ
แล้วก็บอกว่านี่คือตัวแทนของพ่อ พ่อไม่มีอะไรที่จะมอบให้เป็นของกำนันระหว่างลูกลูกสาวกับลูกเขย พ่อก็จะขอให้แก้วอันนี้แหละเป็นเป็นรัตนมณีอันล้ำค่าที่สุดของเมืองให้ไป แต่ว่าพ่อก็ไม่เคยรู้ว่ามันซักมันมันวิเศษขนาดไหน แต่รู้แต่ว่าพระอินทร์น่ะประทานให้
ครับสาธุ
เอามาไหว้ให้คู่กับเมืองของพ่อ พอแต่ลูกสาวก็ลูกเขยรับงานไปเขาเรียกว่าได้ได้แก้ววิเศษไปแล้ว
ครับ
ก็ปรากฏขึ้นมาว่าจากนั้นเนี่ยบ้านเมืองของพญาขอมก็เกิดรุ่งเรืองขึ้นมา แล้วก็พระโพธิสัตว์มหาจักรพรรดิก็หลั่งไหลไปเกิดก็ต้องนั่นกัน
ครับ
แต่เขาบอกว่าจากนั้นเป็นต้นมาความเงียบเหงาความวังเวง พอเมืองมันขาดไอ้ลูกแก้ววิเศษของสวรรค์แล้ว มันก็เกิดอะไรต่างๆมันก็ยุบตัวลงยุบตัวลงยุบตัวลงมันหายไปหมดนะ
ครับ
มันก็ไม่ได้เจริญเท่าที่ควร เขาก็เลยให้เหตุผลว่ามันมันด้วยมันด้วยเหตุอันใดก็ช่าง ทำให้สินสอดทองมั่น แก้วแหวนเงินทองเพชรนิลจินดานี้เนี่ย มันยุบหายตัวลงไปในไอ้บึงบรเพชรเขาเรียกว่าเมืองเขาเรียกบึงบ่อเพชร
ครับ
มันไม่ใช่บรเพชร
ครับ
บึงบ่อเพชร
เออ
บึงบ่อเพชร
มันเบืองบ่อเพชร ทีนี้ไอ้เพชรนิลจินดาเนี่ยในยุคนั้นเนี่ยมันก็ไหลลงเข้าไปในเมืองนั่น ก็ปรากฏขึ้นมาว่าเมืองเมืองของพญาธรรมเนี่ยมันก็เลยผอมลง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  แต่ทีนี้พอมันผอมลงถึงเกือบถึงที่สุดแล้วเนี่ยพญาขอมหรือฤาษีเนี่ยก็เลยให้คำมั่นสัญญาว่า ข้าพเจ้าอ่ะ จะไม่ทิ้งเมืองพญาธรรม ถ้ามีลูกชาย ก็จะให้แต่งเมืองแต่งงานกับเมืองพญาธรรม แล้วจะขออุปการะไม่ขอเก็บสวยจะขอเป็นเมืองพี่เมืองน้องจะขอเป็นเมืองพ่อเมืองแม่ที่จะต้องอุปถัมภ์กันตลอดชีวิต จากนั้นเป็นต้นมาก็ปรากฏขึ้นมาว่าพอเมืองพญาขอมได้ ได้มาได้ได้ลูกสาวไปแล้ว ต่อจากนั้นพญาขอมก็ลูกของลูกหลานพญาขอมก็มาแต่งอีกคนหนึ่ง เขาก็เรียกว่ามาแต่งไอ้เจ้าหญิงแตงอ่อน เจ้าหญิงแตงอ่อนนี่ก็เป็นเพียงแค่สามัญชนน่ะแต่งอยู่ที่เมืองพิมาย ไปเป็นไอ้เขาเรียกว่าไปเป็นมเหสีของของของกษัตริย์ขอม แล้วต่อจากนั้นมาคนที่สามนี้ก็มาแต่งกับแม่ย่าเมือง แม่ย่าเมืองนี้ก็เป็นคนไอ้ที่ว่าปราสาทเมืองต่ำ บ้านเขาก็อยู่ตรงนั้น ก็เลยก็มาแต่งตรงนั้นไป แล้วต่อจากนั้นก็ปรากฏขึ้นมาว่า มาคนที่อะไรเนี่ยอีกคนหนึ่งก็ คนที่สี่นี้ก็ ท้าวปาจิต ท้าวปาจิตนี่ก็มาแต่งนางอรพิมอยู่พิมายนี่อีกไอ้นี่คนที่สี่
อืม
แล้วส่วนคนที่ห้าชัยพระมันที่เจ็ด ท่านก็มาแต่งภรรยาของท่านเนี่ยอยู่เมืองลพบุรีไอ้ปางสามยอดนั่นแหละ นั่นแหละคือเป็นเป็นมเหสี
อ๋อ
คนแรกเขาหมดแล้วก็คนเดียวเขาก็จะอยู่ตรงนั้นแหละ ก็เลยห้าห้ามเหสีเนี่ย
สาธุ
ก็เลยมามาคือเป็นคนเป็นเป็นคนไทย ก็คือรากเหง้าของคนไทยนี่แหละ
อ๋อ
แล้วต่อจากนั้นเป็นต้นมาก็ไม่เคยเก็บสวยนะก็คือ ไอ้ก็คือส่งแต่ปัจจัยเงินทองมาช่วยเนี่ยมาช่วยมาช่วยพยุงเอาไว้ มีอะไรต่างๆก็มาช่วยมาช่วยขึ้นมา อันนี้ก็คืออันนี้คือในพงศาวดารของ ของเมืองพญาขอมนี่เขาก็จะเขียนเอาไว้
สา
ในลักษณะของเขาอย่างนั้น
ธุขอรับ วันนี้ได้มากราบหลวงพ่อแล้วได้ปลื้มปิติมากเลยขอรับไม่นึกไม่ฝันว่าจะได้มาฟังหลวงพ่อเล่าเรื่องราวให้ฟัง
อันนี้เรื่อง เรื่องเรื่องเรื่องราว
ค่ะ ขอบ
กราบขอบพระคุณหลวงพ่อเป็นอย่างสูงขอรับ
อืม หลวงพ่อมากเจ้าค่ะเป็นบุญของลูกเหลือเกิน
กราบสา ธ
เออเคยุฟังไหมเคยฟังอย่างนี้ไหม
ยัง